สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคจะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด และเลขสาม เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสาม หนึ่งสองแปด หนึ่งสองสาม สองแปดสาม สองแปดสี่ แปดสามสี่ แปดสามหนึ่ง สามสี่หนึ่ง เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่สาม หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งสาม สองแปด สองสาม และแปดสาม สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ หรือถ้าคนวันอาทิตย์มีบูชากุมารมีตาไข่นะคะ เลขธูปตาไข่ เลขล้อประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง แปดศูนย์หนึ่งสองห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะ เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า เลขที่สำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย อายุคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครตายช่วงนี้ อายุคนตายและเลขฝาโลงคือสื่อนำโชคคนวันจันทร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะ ช่วงนี้คนวันอังคารจะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย วันนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมานะคะ สองตัวท้าย สามตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันอังคารนะคะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดหกสองห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจาก สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ สี่ตัวท้าย สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสี่เจ็ดแปดสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ และช่วงนี้ถ้าคนวันพุธกลางคืนได้ไปทำบุญได้เสี่ยงเซียมซีมา เลขจากเซียมซีก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สามห้าหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ ที่กำลังพูดกำลังซนนะคะ อ่า สอง อายุสองขวบสามขวบนะคะ ถามเลขกับเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ นี่คือสื่อนำโชค วันนี้คนวันพฤหัสจะเดินทางไปในมาไหนนะคะ ต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับของร้อนของมีคมนะคะ ระวังจะบาดมือนะคะ ถ้าไปที่สถานที่ก่อสร้างหรือที่ชุมนุมชนไม่ควรไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้คุณเกิดอันตรายได้ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งหก เก้าสามแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ หรือถ้าท่านไม่อยู่อายุสุดท้ายของท่านนะคะ วันนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคคนวันศุกร์ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ เลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ เก้าสี่หนึ่งสามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะวันนี้คนวันเสาร์โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ ถ้าได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เลขที่บัตรคิวรอหมอ เลขที่บัตรคิวรอยา หรือวันนี้ถ้าได้ไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นหรือวันนี้นะคะ ถ้าคนวันเสาร์ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านนะคะโอนเงินทำบุญนะคะ สลิปเงินทำบุญนะคะ โดยเฉพาะสลิปเงินทำบุญที่โอนไปให้กับโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เลขที่สลิปอ่ะจะคือจะคือสื่อนำโชคเลยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองศูนย์แปดหนึ่งห้า สื่อนำโชค เลขนำโชค เลขเด่นประจำวัน แม่มดดองนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สำหรับฮานอย มาเล นะคะ ลาวพัฒนา แล้วก็หุ้นต่างๆ วันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี ช่วงวันนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะคะ เราพบกันไลฟ์แม่มดหน่องนะคะ คนทั้ง แปด วัน ดวงใครดีมีโชค งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ อ่ารอรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่องทีวี แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือกำลังใจนะคะ ยิ่งมีคนติดตามเยอะๆนะคะ ตัวช่อง YouTube นี้จะได้กระจายเป็นสาธารณะ แต่ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าคนติดตามยังไม่ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ยังไม่ช่องนี้ยังไม่เป็นสาธารณะดังนั้นนะคะ ฝากทุกคนฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ฟัง YouTube นี้นะคะช่วยแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับแม่มดด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ